นี่นะนี่ อืมสวยไหมลูก
ให้ใส่ของแพงๆจะดีเหรอคะ
ทอง
ไม่เป็นไรหรอกพี่อยากให้ลูกใส่ใส่ในบ้านเราไม่เป็นไรหรอก ปึ๊บนี่ ชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
อืมงั้นหอมพ่อก่อน อืมมาพ่อหอมทีหนึ่ง อืม
นี่คุณพ่อต้องไปทำงานแล้วนะคะ
เมย์ไปส่งคุณพ่อที่ท่าน้ำค่ะ
คุณโกสุมถือกระเป๋าให้ค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวรอก่อนนะลูก
เด็กตัวแค่นี้ ถ้าแม่มันไม่สั่งสอนน่ะ มันไม่มีปัญญาพูดจาออดอ้อนฉอเลาะแบบนี้หรอกค่ะ ถ้าคุณทิพย์ปล่อยไว้แบบนี้ คุณพี่จะมีแต่ให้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  วันนี้ให้ทองให้บ้านให้เวลา อีกหน่อย ผ้าถุงซักผืนคุณทิพย์ก็คงจะไม่มีนุ่ง
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ
แต่อีเด็กนั่นน่ะ กำลังจะทำให้เราไม่มีที่ซุกหัวนอนนะคะ
โดดเลยเมย์ เร็ว มาลุงไม้รอรับอยู่ มา
ไปเร็วคนเก่ง
หนึ่ง สองมา
ไป
เก่งมากตีขาตีขาตีขาว่ายมาว่ายมาดีมากลูก ไปว่ายไป
ไฟไหม้
เออดีลูก
ไฟไหม้สิคะใครก็ได้ช่วยหน่อยไฟไหม้ใครก็ได้มาช่วยที
เมย์
ไฟไหม้ใหญ่แล้ว
นี่ เมย์
ตายแล้วตายแล้ว ช่วยด้วยไฟไหม้ไฟไหม้พี่ไม้ช่วยด้วยไฟไหม้มีใครอยู่ตรงนั้นอีกไหมอะไฟไหม้ไฟไหม้ใหญ่แล้วมีใครอยู่ตรงนั้นอีกไหมช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยไฟไหม้
ก่อนนะลูกนะ
มีใครอยู่ตรงนั้นอีกไหมไฟไหม้จ้า
เร็วมาช่วยกันเร็ว
ไฟไหม้ไฟไหม้คุณโกสุมคะไฟไหม้ช่วยดับไฟหน่อยสิคะเร็วๆสิคะคุณโกสุม ไฟไหม้จ้าไฟไหม้ใหญ่แล้วไฟไหม้
เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำ